สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ เมื่อวานฟันทูดูตัดสินใจขายปิดสถานะ เค ที พี Shares เพราะ เอ็น เอ วี กองทุนหลักต่ำกว่าระดับ Stop Loss สอง วันติดต่อกันตามเงื่อนไขที่วางไว้ และขาย เค ที Gold ออกไปด้วยเนื่องจาก Risk Return Profile ของทองคำมีความคุ้มค่าในการลงทุนน้อยลงเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Spot Bitcoin อี ที เอฟ เว็บไซต์ Zero Hedge เผยข้อมูล Market Cap ของ Bitcoin กลับขึ้นมาเกิน หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ ครั้งแรกตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ใหญ่สุดอันดับ สิบ ของโลก หากเรียงลำดับหุ้นรายตัวรวมกับสินทรัพย์ประเภทต่างๆ ล่าสุดราคาพุ่งทะลุ ห้าหมื่นสองพัน เหรียญ ได้อานิสงส์ส่วนหนึ่งจากโฟลไหลเข้า Bitcoin Spot อี ที เอฟ ด้วยอัตราเร่งสวนทางกับโฟลไหลออกจากกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเชิงโครงสร้าง จึงตัดสินใจโยกย้ายมุมมองบวก ตลอดจนการวาง position ต่างๆ ออกจากทองคำไปหา Bitcoin ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงเป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชียส่วนใหญ่ ยกเว้นตลาดหุ้นฮ่องกงและจีนที่หยุดไปช่วงตรุษจีน และกลับมาเปิดทำการดีดขึ้นมาได้ จากปัจจัยความกังวลตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐสูงกว่าตลาดคาด ปัจจัยดังกล่าวค่ะกดดันให้เงินบาทอ่อนค่าลงมาก และทำให้นักลงทุนต่างชาติขายออก โดยเฉพาะแรงขายที่ออกมาจากกลุ่มพลังงาน ไฟแนนซ์ ค้าปลีก รวมถึงหุ้นใหญ่กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ปรับตัวลง ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดสิบสาม ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ สามสิบหกบาทสิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทและสกุลเงินส่วนใหญ่ในภูมิภาคปรับตัวอ่อนค่าลง เนื่องจากตลาดยังย่อยข่าวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ของสหรัฐที่ประกาศออกมาเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนเทขายหุ้นเพื่อทำกำไร หลังจากตลาดปิดบวก สาม วันทำการติดต่อกัน จนดัชนีพุ่งขึ้นมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย จุด นิกิปิดไปที่ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามจุดสามสอง จุด ลบ ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการเนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนช้อนซื้อหุ้น หลังจากตลาดดิ่งลงอย่างหนักเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานอกจากนี้ตลาดได้รับปัจจัยบวกจากการพุ่งขึ้นของหุ้น NVIDIA หุ้น Uber และหุ้น Lyft ซึ่งเป็นสองผู้ให้บริการเรียกรถโดยสาร ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันจุดหกสอง จุด บวก ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งห้า จุด บวก หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธ หลังจากการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาดของอังกฤษได้เพิ่มความหวังว่า บี โอ อี จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง นอกจากนี้การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนได้ช่วยหนุนตลาดด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสามห้า จุด บวก ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบห้าจุดสี่แปด จุด บวก ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยห หกสิบแปดจุดสี่ศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยดอลลาร์ปรับตัวลงหลังจากที่แข็งค่าอย่างมากในวันอังคาร ภายหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคที่สูงเกินคาด ทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคม ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกดอลลาร์หกสิบสี่เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นมากกว่าคาด นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังถูกกดดันหลังจากฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐเตือนว่าสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะถูกภัยคุกคามด้านความมั่นคง ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ โดยนักลงทุนเทขายทองคำอย่างต่อเนื่อง หลังจากสหรัฐเปิดเผย ซี พี ไอ ที่สูงกว่าคาด และส่งผลให้เกิดความกังวลว่าเฟดอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเป็นเวลานานกว่าที่คาดการไว้ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายน ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสี่ดอลลาร์สามสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ